อุ๊ย มีผีเสื้อด้วย ว้าว ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ข้างในไหม มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอ่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Prince Nzm Mommy นะคะ วันนี้เรากำลังพาโซมิไปเที่ยวคาเฟ่แถวนครนายก และที่นี่ก็คือมองเทอคาเฟ่นั่นเองค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านเราประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเนาะ โอเค let's go เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่นะจ๊ะ นะจ๊ะ bye bye let's go โอเค และตอนนี้เราก็เข้ามา แถวคาเฟ่ละ ทางเข้ามาที่จอดรถก็จะประมาณนี้นะ รถจอดมีรถจอด โอเค มีรถจอดแล้วใจชื้นหน่อยว่า <laughs> มาวันธรรมดาคาเฟ่ไม่ปิดเนาะ ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แล้วจะจอดรถและเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนเนาะ บรรยากาศภายในคาเฟ่ร่มรื่นมาก มีที่ปล่อยพลังเยอะแยะเลย วันนี้หนูจะกินอะไรคะ เลือกเลย อ่ะเขียนเขียนค่ะ เขียนเขียน ตอนนี้เรากำลังสั่งข้าวกันนะคะ กินข้าวให้เสร็จก่อน มาดูโซบีจะสั่งอะไร น้องสั่งอะไรคะ น้องหม่ำอะไรคะ แล้วนี่นะ ยังไม่ทันข้าวเลย แม่สนใจเค้กก่อนละ มื้อนี้เรากินยำหมูยอ แล้วก็นี่ข้าวไข่เจียวหมูสับ ออกไว้นะ โอ้ย ไข่เจียวหมูสับ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย เอาอะไรคะ เอาอะไรเอ่ย แตงกวาเหรอ อ่ะ ไม่เอา เอาอะไรอ่ะ เอาข้าวเหรอคะ โอเค ว้าว เด็กชอบนะเนี่ย อ่ะ เอาอะไรอ่ะ เอาไข่เจียวอีกเหรอ เอาไข่เจียว ไข่เจียวเด็กชอบ อ้าวแสดงว่าอร่อยใช่ไหมคะ ชอบเลย ไข่เจียวพี่อร่อยมาก อร่อยไหม กดไลค์เลยไหมเยี่ยม เยี่ยม โซมิ confirm ค่ะ ข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยค่ะ <laughs> อะไรคะ ใครติดให้มามีเนี่ย ใครเอาติ๊กเกอร์มาติดให้มามีเนี่ย หนูเหรอ หนู เด็กเอาแอบเอาติ๊กเกอร์มาติดให้มามี <laughs> เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน แล้วเราค่อยต่อด้วยเค้ก หนูอยากกินเค้กด้วยไหมคะ อยากกินเค้กด้วยไหม มามีอยากกินเค้กแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีคนเริ่มมาแล้ว ไปแล้ว เด็กมาซื้ออาหารปลานี่อยู่นี่ลูก อาหารปลาอยู่นี่ น้องหยิบเลย เอาหยิบขวดหนึ่งนะคะ อาหารปลาหยิบขวดหนึ่งนะ นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวมามีจ่ายตังก่อน ที่นี่เขาสแกนจ่ายได้ด้วยกี่บาทอะ ขวดละ10 บาท เดี๋ยวมามีเปิดให้ค่ะมามีสแกนจ่ายพี่แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว หนูชอบไหมคะ ให้อาหารปลาชอบไหมคะ 10 บาท 10 บาทใช่ เรียบร้อยนะจ๊ะคนละ10 บาท ปะเราไปให้อาหารปลากันค่ะ ไปเลย ไปให้ตรงชิงช้าก็ได้ปะ ไปค่ะ โซมี่จะไปให้อาหารปลาค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ มานี่ค่ะ ตรงนี้ ฮึบ มานี่เลย มา เรามาดูปลากันสิ นี่ โอ้ ปลามารอหม่ำๆเต็มเลยอ่ะ โซมิดูดิ อุ้ย เยอะมากเลยมา มาเร็วเข้า อุ้ย โอ้ย น้องอยากให้ไหมคะ ปลามาเร็วมาหม่ำเลย อุ้ย เฮ้ย ใช่ ปลาว่ายน้ำมาเต็มเลยอะ น้องให้ไหมคะ อ่ะ น้องมาเทให้ค่ะ จึ๊บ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 อ่ะ จับจับมามิจับไว้ไม่ตก ไม่ตก <laughs> กลัวเหรอ อุ้ย หยิบให้ปลาเร็ว หยิบให้ปลาหม่ำๆสิ หมดแล้ว โบเบแล้ว โบเบ หมดแล้ว ตกด้วยเนี่ย ตก อุ้ย อุ้ย บายบาย บาย บาย นั่งแล้วล่าสุด ลุกสิคะ ลุกสิคะ อยากเล่นก็ต้องลุก ไม่ต้องกลัวเปิดแน่นอน ลุกมาค่ะ ลุกมาเลย อึ๊บ อีกนิดเดียว อึ๊บ โอ้ย ซ้าย เด็กชอบมาก อยากมาเล่นทราย เต็มที่เลยค่ะ เตรียมชุดมาเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยมีรถตักจิ๋วด้วย โอ้โหเก่งมากค่ะ มีรถตักด้วยนะเอาไว้ตักดินใส่ถัง ลูกม่วนจอยกับกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ส่วนแม่ก็มานั่งชิลนะ กินเค้กลอดช่อง เราจะลองชิมดู เค้กเขาก็มีหลายอย่างเลยเนาะ เมนูก็หลากหลาย อยากไประบายสีหรือยังคะ ไปไหม ไประบายสีกันไหม ไปไหมคะ อ้าว อยากเล่นทราย โอเค โอเค น้องอยากระบายสีไหมคะ เย่เหรอ อ้าว ตกลงมาแล้วเหรอ มาแล้ว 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 ระบายสีไหมคะ อยากระบายไหมคะ อยาก พี่ๆมาดูผลงานโซมินะคะ วันนี้โซมิจะระบายตุ๊กตาหมีให้พี่ๆดูค่ะ ระบายสีอะไรบ้างคะ สีส้ม ก็ต้องผสมสีนะคะ มามีเอามาแค่แม่สี เราสามารถผสมสีได้นะคะ ระบายเลย มามีไม่ได้ผ้ากันเปื้อนให้ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เอาผ้ากันเปื้อน มาแล้ว <laughs> มามีลืมใส่ผ้ากันเปื้อนให้หนู เอาวางก่อนนะคะ ให้มามีใส่ผ้ากันเปื้อนให้ก่อนนะ จะได้ไม่เปิด นี่ เขามีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะคะทุกคน แม่ๆไม่ต้องกลัวเปิดนะคะ เพราะเปิดแน่นอน <laughs> อ้าว ลุยเลยค่ะ ระบายเลยค่ะ ลุยเลย โอ้โห อุปกรณ์ครบนะคะ อุ้ยมีมด มดมาขึ้นหมีแล้วเนี่ย หนูระบายเลย จับมือขวาค่ะ ระบายสีโชว์พี่ๆสิคะ ที่นี่เขามีตุ๊กตาปูนปั้นด้วยนะ ระบายสีโชว์พี่ๆเลย ลุยเลยค่ะ สีส้มก็ต้องผสมสีค่ะ เดี๋ยววันนี้โซมิจะระบายให้พี่ๆดูนะคะ ระบายหรือยังคะเนี่ย อุ้ม ไม่เอาแล้วเหรอ ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปโซนฟาร์มกันต่อ โซมิมาโซนฟาร์มแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะว่ามีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ลุย หนูเห็นอะไรคะ ไปดูบ้านแกะเหรอ บ้านแกะไปเลยค่ะ ไป go มาเร็วให้อาหารแกะ ให้อาหารน้องแพะกันค่ะ น้องแพะหม่ำๆไหมคะ อุ้ยเขากินเก่งมากเลย ทำไมอ่ะ หนูกลัวเหรอ โซมิอาจจะชอบกลัวสัตว์ทุกชนิดเลยนะ เวลามาเจอตัวจริงอ่ะจะกลัว กลัวเหรอคะ ทำไมคะ หนูจะไปไหนอ่ะ หนูจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้เหรอ ใช่ไปป้อนอาหารน้องแพะก่อนนะคะ เขาหิว หนูหิวไหมคะ ดูสิเขากินเก่งมากเลยนะ หนูกินเก่งไหม หนูกินเก่งหรือยัง กินเก่งแล้ว โอเค bye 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 แพะก่อน bye bye มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ได้มานาน ที่นี่เขาปรับตัวตลอดเวลาเลยนะ เขาทำใหม่เรื่อยๆเลย ใช่ค่ะ หนูได้ส้ม มีแว่นด้วยเหรอคะ มีหนังสือด้วย น้องจะไปทำฟาร์มที่ไหนคะ <laughs> หรอ มึน ว้าย เห็นตัวเองเหรอ เห็นตัวเองในกระจกด้วยเหรอ เห็นไหมคะ เห็นไหม อ้าว ใครอยู่ในกระจกล่ะ อุ๊ย มีผีเสื้อด้วย ว้าว ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ข้างในไหม ไปดูสิ ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ข้างในไหมคะ ว้าว หนูจะเอาดอกไม้ไปฝากพี่ปิ้นเหรอคะ ดอกไม้สวยเหรอ ไม่ เหรอ หนูชอบสีไหนคะ หยิบมาเลย หยิบเลย หยิบมาโชว์พี่ๆหน่อยค่ะ สวยไหม สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะพี่ๆ หยิบเลย หยิบเลย หยิบมาถ่ายรูปก่อน ไม่ไหวเหรอ ต่อมาก็คือบ้านน้องเต่า อุ้ยอุ้ย เต่าทำอะไรอยู่ อุ้ยมีข้างในด้วย เต่าอยู่ข้างในบ้านด้วยเนี่ย เห็นไหม เขาเข้าไปนอนแล้ว อุ้ย อุ้ยทำอะไรอยู่ ฮัลโหลเต่า ฮัลโหล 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 bye bye ว้าว ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ มุมถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ ประตูอีกแล้วเหรอคะ อ่ะไปดูซิ ไปดูซิประตูวิเศษไปไหนเนี่ย อุ้ยน้องเป็ด ไหนร้องเพลงกับกับกาบให้ฟังหน่อย <laughs> กับกับกาบ เป็ดเบบีน่ารักไหมคะ น่ารักจังเลยค่ะ
เก้า
เขาทำอะไรอยู่คะ
เก้า
เขากินข้าวเหรอ นี่มามีเขากำลังเลี้ยงเบบีอยู่เห็นไหมคะ กิจกรรมเก็บไข่ไปบ้านนะ ไข่ใบละ5 บาท ที่นี่ก็คือ self-service นะหยอดตู้ได้เลยเนี่ย เก็บไข่ได้ครอบครัวละ2 ฟอง อ๋อ นี่ไง นี่ไงอุปกรณ์เก็บไข่เขาเนี่ยเห็นปะ น่ารักปุ๊กปิ๊ก
น้ำ
น้ำเหรอ แก้วน้ำ พาทัวร์ฟาร์มข้างในนะ โซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนผัก
ไม่
ใช่ เราลอดอุโมงค์ผัก
มุน
แล้วโซนนี้เขาก็กำลัง
อุ่น
ปลูกผักกันอยู่เนี่ย เห็นไหม เป็นฟาร์ม น่ารักน่ารัก
นี่ดู เร็ว
อุ้ยอุ้ยเป็ดเขาไปทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นี่ น้ำ
โอ้ยเป็ดเล่นน้ำเหรอ
จน
ดูสิ เป็ดเขาเล่นน้ำอยู่อ่ะ
น้ำ
ใช่ใช่ อุ้ยสนุกใหญ่เลย <laughs> ไปแล้ว ลูกสาวเจ้าของไร่ส้ม เจ้าของสวนส้ม <laughs> ไปเก็บส้มมาเหรอคะ ลูกสาวสวนส้ม มีส้มเยอะเหรอคะ โอ้โห <laughs> อุ๊ย วันนี้รับบทเป็นลูกสาวเจ้าของสวนส้มนะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ วันนี้สนุกไหมคะ สนุกค่ะ
จัง
อ๋อ หนูมีสติกเกอร์ด้วยเหรอคะ มีตัวอะไรบ้างคะ
แกะ
<laughs> หนูได้อะไรคะ ว้าว สติกเกอร์หล่นแล้วค่ะคุณแม่ อุ๊
แล้ว
ให้อาหารอีกเหรอคะ เอามาค่ะ มาเปิดฝา เปิดเป็นไหมคะ เปิดเป็นไหม เปิดฝาเป็นไหม นี่ปลามารอแล้วเนี่ย ปลามารอหม่ำๆอยู่แล้ว อู้ปลาเยอะมากเลยอะลูก
ไม่
เปิด หนูเปิด อ่ะ หนูให้ จับ เออวางไว้ อ่ะ วางไว้ หนูถือ เอ้า ทำไมหนูไม่ให้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ย ปลาเยอะมากเลยค่ะ น้องอยากให้ไหมคะ
ไม่
ให้ไหม
ไม่ไม่
เอาทำไมอ่ะ กลัวทุกอย่างเลยเนี่ย อุ้ย bye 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 ก่อนค่ะ bye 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 นะคะ รายละเอียดกฎระเบียบในการ
จัง
ทำกิจกรรมของที่นี่นะ
มามี
อันนี้กิจกรรมพายเรือ หนูอยากพายเรือไหมคะ พายเรือไหม พายเรือเป็นไหม ว่าไงคะ โซนสไลเดอร์โคลนเขาไว้สำหรับกิจกรรมพิเศษเท่านั้น และตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ พี่ๆ เดี๋ยวหนูต้องไปรับพี่ปินที่โรงเรียนใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ ได้ปล่อยพลังเต็มที่เลย ส่วนคาเฟ่นี้นะคะ อยู่แถวคลอง 15 นครนายกนะคะทุกคนฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะสำหรับคาเฟ่นี้ปิดทุกวันจันทร์ เพราะฉะนั้น อย่ามาวันจันทร์นะทุกคน แล้วก็เวลาเปิดก็คือ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ ซึ่งวันที่เรามาวันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ก็มีคนมาเรื่อยๆนะสำหรับคาเฟ่นี้นะ เหมาะกับ น้องๆเด็กๆเลยอะมาปล่อยพลังทำกิจกรรมกิจกรรมเขาเยอะมากทุกคนแนะนำเลยแม่ๆพาเด็กๆมาที่นี่อยู่ได้ทั้งวันจริงๆ แต่ด้วยความที่เราอะเวลาเราจำกัดเนาะเดี๋ยวเราต้องเผื่อเวลาไปรับ คุณปิ้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูต้องไปรับพี่ปิ้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆ ฝากกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ จุ๊บ <laughs> บายบายค่ะ บายบายค่ะ
อะไร